สวัสดีสบายดีพี่น้องมาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆเข้ามา ตัดกิ่งหรือว่าตัด เนี่ยที่จะเอาดอกปีนี้ อันนี้จะเป็นพันธุ์มูลชังคิงนะทุกคน เราจะมาแต่งกิ่ง เราจะเอาดอกปีนี้ มาดูกันทุกคนมา เผื่อบอเสียเวลาเนาะมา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 พี่น้องมา นี่ทุกคนมาดูตรงนี้เนาะ เนี่ย ตรงนี้อันนี้เราไม่ต้องเอาไว้เลยทุกคนเราได้เนี่ยเลื่อยไฟฟ้า เราตัดออกเลย ถ้าเราไม่ตัดออกเดี๋ยวออกลูกมาเนี่ยเขาก็จะมาชนกันตรงเนี้ย เนาะอันนี้ก็ยังพอไว้ได้ แต่ถ้ากิ่งมันติดกันอ่ะเราตัดมาเลย เหมือนกิ่งข้างบนเนาะ ก็ ปีนี้จะเป็นปีที่4แล้ว ก็จะเอาไว้ดอกทุกคน จะหัดไว้ดอก หัดเอาลูกเขาก่อนเนาะ เป็นมูลชังคิงทุกคน ไปขึ้นไปดูข้างบนกันเลย อันนี้ก็เป็นพันธุ์มูลชังคิง ปลูกไว้อยู่ 1 2 3 4 5 6 6ต้นทุกคน6ต้นเนาะ นี่เหมือนต้นนี้ก็ต้นใหญ่ๆปีนี้ต้องเอาลูกแน่นอน ต้นใหญ่แล้ว บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็ยังไม่ใหญ่ ข้างบนนี่ก็เราไม่ต้องตัดแล้ว ต้นนี้ไม่ต้องแกะเอาแต่กิ่งแขนงออกแล้วเนี่ยเขาออกแบบ ไม่ได้ ติดกันเท่าไหร่เนาะ เนี่ยเราจะมาดูกิ่งนี้ทุกคน ลักษณะกิ่งอย่างเงี้ยเราออกเลยเนี่ย ตรงเนี้ย กิ่งมันจะมาติดกันอย่างเงี้ย ไม่ได้เอาบันไดมาด้วย เดี๋ยวน้องไอติมจะขึ้นไปตัดข้างบน ไปทุกคนขึ้นมาข้างบนนะ ต้นก็ใหญ่และเหยียบได้อยู่ทุกคน เราจะเอาไอติมจะเอากิ่งนี้ออกเนี่ย เอาลงไปเลย อันนี้คือมูลซันคิงพันธุ์มูลซันคิงนะทุกคน เรามาตัดแต่งกิ่งออก กิ่งเขาก็จะไม่ได้นั่นมากมายนะทุกคน กิ่งเขาจะออกไป ไม่ได้ติดกัน มันกิ่งนี้เลย เอาให้โล่งเป็นลาย ที่จริงอันนี้มันต้องเอาออก ปีนี้จะได้ เฮ้ยเห็นมูลซันคิงต้นนี้ออกลูกเนี่ย อันนี้มัน ออกไปเลย แต่งโล่งมากเลยทุกคน เอาให้โล่งไปเลยเหมือนอย่างเงี้ยเอาออกไปเลย เอาออกเอาออก เอาออกเอาออกเอาออกอันนี้ก็ออก โอ้ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราตัดแต่งเขานะถ้าตัดแก่งไม่ทันเวลาหรือว่าผิดเวลาเขานี่ ไม่ก็ จะอาจรักษาแผลได้นานหน่อยนะทุกคน หลังจากที่ว่าเราตัดกิ่งเขาแล้วเนาะเราก็ อย่าลืมเอายามาพ่นป้องกัน ฆ่าป้องกันมอดนะทุกคนไม่ใช่ฆ่ามอดป้องกัน เราต้องป้องกันก่อน แล้วก็ยา เอามาฉีดตรงเนี้ย นี่ที่เราตัดเนี่ย ฉีดไปป้องกันมอดไม่ให้เขาเข้านี้เวลาเราตัดเดี๋ยวเราตัดประมาณนี้ทุกคน ตัดไม่ต้องเข้าไปจำมาก ถ้าเข้าไปจำเนี่ยเขาจะเข้าไปลำต้นเขาแผลเขาไง อันนี้เขารักษาแผลเขาข้างนอกอย่างน้อยเขาตายไปแถวเนี้ยมันก็หักออกไปแล้ว อันนี้ก็แม่น้องติมพาเพื่อนๆมา ตัดแต่งกิ่งมูซันคิงเพื่อจะเอาลูกปีนี้นะทุกคน นะทุกคน พูดก็พูดไม่ชัด นี่เราก็มาดูต้นนี้ทุกคน ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์มูซันคิงเหมือนกัน ติมจะเอาตัวไหนออก ตัวนี้เหรอ อึบ เขาโล่ง คือนี้ไม่ให้ กิ่งเขามาขี่กันอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือได้เขาไปคนละทาง แต่ถ้าเขาขี่กันขึ้นอย่างเงี้ย เราเอาเก็บไว้ มันก็จะเอาลูกไว้ยาก เอา สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ มาพาพี่น้องมา แต่งกิ่งมูลชังคิงนิดๆหน่อยๆทุกคน ก็ มันออกกิ่งของมันธรรมชาตินะเนี่ย เราไม่ค่อยได้มาแต่งกิ่งนะ แต่มูลชังคิงเขาจะ เนี่ยเขาจะออกของเขาแบบนี้เลย เราก็พอใจแหละขนาดนี้ เราจะเอากิ่งแขนงออกอย่างเดียว เอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีทุกคน